กล่องในร่องน้ำแดง กับเรือเหนือวารีจากชุมชนหนองบัวเหนือในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเหนือวารีในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen, the Longboat Racing Match sixty-seven. The winner is เหนือวารี Thank you.
ออก ออกมาแล้วเที่ยวที่หกสิบสี่
ครับ หกสิบสี่ แน่นอนครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแม่ย่ามนจันทร์กับในนามของเจ้าปู่ขุนแผนครับแม้กระทั่งเรือจะออกแล้วแต่สอสอเราจะเหลือแต่กางเกงหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ครับเพราะตอนนี้เสื้อหายไปแล้วเสื้อหายไปแล้วยังไงยังไงเหลือกางเกงกลับมาครับท่านนายกท่านนายกเป็นห่วงครับ <laughs> เอาแล้วเรือกับมันสอสอก็สุดยอดครับเอาแล้วครับคู่นี้ไล่กันเต็มที่ไล่กันที่มารู้สึกว่ารู้สึกว่าลงน้ำแดงเปิดเต็มที่มาระวังนะครับระวังนะครับอวยหัวเรือไปก่อนอวยหัวเรือหนีไปก่อนอย่าให้พบกันอย่าให้ซบกันเอาละครับไม่ซบแล้วไม่ซบแล้วไม่ซบกันแล้วไม่ซบกันแล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างไปต่างคนต่างพายต่างคนต่างไปไม่สนใจแล้วกั
เอาละเว้ยแม่ย่ามนจันเจ้าปู่ขุนแผนแม่ย่ามนจันร่องน้ำแดงเจ้าปู่ขุนแผนร่องน้ำน้ำเงินสไลด์โค้งเข้ามาอัดเข้าลู่เต็มที่แล้วนายท้ายเริ่มเปิดหัวเริ่มเคาะอัดบี้จี้กันเข้ามาแม่ย่าขุนแผนแม่ย่ามนจันแม่ย่ามนจันเจ้าปู่ขุนแผนเจ้าปู่ขุนแผนร่องน้ำน้ำเงินแม่ย่ามนจันอัดบี้จี้เข้ามาเจ้าปู่ขุนแผนหนีเจ้าปู่ขุนแผนหนีกระช่วงหนีออกมาแม่ย่ามนจันไล่บี้จี้เข้ามาแม่ย่ามนจันบี้แล้ว
น
ว่าแล้วแม่ย่ามนจันทร์น้ำหมากกระจายแน่เที่ยวนี้เพราะว่าล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินเจ้าปู่ขุนแผนนั้นหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวเจ้าปู่ขุนแผนนั้นหนีอย่างเดียวแต่ว่าแม่ย่ามนจันทร์แม่ย่ามนจันทร์จะไล่ตะคุบได้ไม่ได้จะไล่ตะคุบได้ไม่ได้ในเมื่อร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายแม่ย่ามนจันทร์แม่ย่ามนจันทร์ยังตามอยู่แต่ว่าเจ้าปู่ขุนแผนเจ้าปู่ขุนแผนยังหนีเจ้าปู่ขุนแผนหนีเจ้าปู่ขุนแผนหนีแม่ย่ามนจันทร์จี้แม่ย่ามนจันทร์จี้เข้า
เอา เอา ดี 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 บี เจนไทย
ตัดสินครับ
ยังไงยังไงสอสอจะไปถอดกางเกงให้เขาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ
ไม่ถอดแล้วมั้งกางเกงอะ เสื้อนะให้ไปแล้วผ้ากำม้าให้ไปแล้ว
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ หกสิบสี่ ประเภท เรือท้องถิ่นขนาด สามสิบหก ฝีพาย ระหว่าง เรือแม่ย่ามนจันทร์จากบ้านสวายสอในร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าปู่ขุนแผนสตึกสิริยนต์จากชุมชนบ้านโรงเลื่อยในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเจ้าปู่ขุนแผนสตึกสิริยนต์ในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ